สวัสดีครับพบกับ แมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดร์ หน่อยนะครับอ่ะตบมือกันหน่อยเร็ว
ไม่เอาแล้ว
โอเค <laughs> นี่แถมอ่ะสวัสดีใครเข้ามา
ครับสวัสดีครับ อีกแล้วกล้องกล้องตลอดกล้องเสมอกล้องเปลี่ยนเด็ก
สวัสดีครับกล้อง ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่ห้า ห้าสัปดาห์ติด
มาแก้เกม
ที่ ที่แก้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 อะไรนะ
แกเกมไม่ไม่เล่นแล้วเด็กเล่นกันแล้ว นี่ดีกว่า
อืม
เทพไฟฟ้า
ครับผมเจอครับ
ครับมีลอสมีลอสนะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับ เดี๋ยวเรื่องอะไรครับ
ขโมยอะไรเทพี่ก้องมาครับ
นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาอันนี้เขารู้เขารู้เราดิใช่ไหม
รู้เลย
ได้
อ่ารู้เลยเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
มีลอสคู่มีลอสคู่
มีล้อทั้งคู่นะครับโอเค
ครับ
หมายถึงแพ้ลอส
ใช่แล้วใครจะโดนแดงวันนี้
เอาลุยได้เลยครับลุยได้เลย
อุ้ย อุ้ยเด็กเยอะว่ะ
เจ็ดสิบใบอ่ะกันมาเอาเอาลอยหน้ามาด้วย
กันม้า
อ๋อ
ม้าอะไร
ไดเดเบิร์ก
ฮะ
โทษทีครับเน็ตหลุดนะครับทางนี้ยังอยู่กันไหม
มัน มันพูดเลยวะ
โอเค
อุ้ย
กี่ใบแล้ววะห้า
กลับมา
สี่ไหมเหรอ
สี่เฉย
กดตอนเริ่มแล้วเน็ตมันหลุด
ไอโกหลัง
ไอโกนเฟิร์ส
ไอ go first แล้วฉันไปก่อน
ไอโกนเฟิร์สแล้วฉันโกนก่อน
มาแกนไหมครับ
พูดอะไรอ่ะ ไม่
ลิ้นไก่เส้น ข้าเด่นจั่ว
เชิญ
อุ๊ย ชาแนลจั่ว มีน ไม่ได้ขอ
เชิญสองใส่เทมจากกอง ใส่คอก่อนโอเค
แองเจิลเฟเธอร์
อุ้ยนึกว่าตกเกตไปแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
จันเกียร์เนี่ย
โอเคโอเค
กระดิ่ง
<laughs> เอาเลยเอาเลย
กดเทคเฟซเปิดกอง
ล่างส่ง
โอเค
อาม่าที่บ้านฉัน
อันนี้ต้องดรอป
อืม เฮ้ย แม่งเล่นเหมือนกันเลย
รู้เขารู้เรา
รู้เขารู้เรา
จบไม่เกินสอง วัน
ชู
โดนแน่ ทรานส์ฟอร์มมุคลุ
อะไร
ดวงตะวันแห่งความสุข
ฮิวสองจวหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ power เอ้ย defense บวกสี่พัน
ชาติสังเกตเปิดเกต
อืม
ทำไมไม่ไม่บวกสี่หมื่น
เก่งเกิน
อะไรปะเนี่ย
สี่หมื่นก็ลิงลิงลิงหมดบอร์ดอะ
ไม่เอา
พอดีเลยดิ
เจเทม โอเค
ชุบชุบ
ไอโกนเฟิร์ส
โอเคจั่วสี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ one two
วันตรูตรี
โจสี่โจสี่
ใส่พ่อแพนด้าปะเนี่ย
ใส่ใส่ใส่ อืมไล่ ทิ้งมาหนึ่งอะไรปะ
เอาเลย
เปิดห้าครับ
Storm Spirit ใจแค่นะใจแล้วนะ ขอดูหน่อย
ไม่เอาเลยเฮ้ยเอาไปนี้
แอะ โดนแอะนะ แอะนะ
อืม
โอ้ย
ตื้อดึง
ยืมหมื่นสองอะ
ไล่
ตื้อดึง
มือ
โอเคนับแบบ หนึ่ง สองสามสี่
สาม อืม เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งใจเย็นใจเย็นคิดก่อน
โอเค
มือกี่ใบ
เยอะอยู่ แปด
ทำอะไรครับตัดเวท
โอเคครับ
หรือเมื่อคู่เป็นเพียงฝันนะครับ
มารยาทไม่ผ่าน
ตรงไหนดีนะไล่
โอ้ยเครียดเครียดเครียดอะไร
ถ้าเราเก็บ
เครียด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 
เปิด
ใครครับว่าใครครับว่าใครมาแล้วไม่ผ่านครับ
มาแล้วไม่ผ่านครับ
เอาไปที่มือ
เป็นคุณครูสอนมารยาทนะครับเนี่ย หยิบเทไล ไลเท
เทเลย
เทเลย
อาจจะได้สูตรเหรอ
โอ้ยไหนก็ไม่มีแล้วอ่ะเข้ามาขวา
โอเค
นารูโตะ
ทำได้ที
ขอทับ
อืม
นารูโตะ
เทคนี้ โอเค ว่าเตอร์ฟากมาทำเฮี้ยเนี่ย
พูดคำหยาบนะครับ มาทำไมเนี่ย
มาทำไมเนี่ย
ตือดึง ตือดึง
ไม่มีเก็บห้าบาทนะครับ
วันนี้ขึ้นมือนะครับ
ตือดึง ตึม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  ตือดึง
จะตีแล้วครับ
เข้ามา
ตือดึง ตือดึงตึมดึง
กดสกิลไปนี้
ใครมันตื่นดื่มวะ
ตือดึง ตือดึง
คราวนี้ทำมอร์ชิน
ตือดึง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 
ลิมูโซน
อืม
ตือดึง
ที่มือหนึ่ง
อืม
ตือดึง
เปิดเกาะคอโอเค
ตือดึง
ปีจากเซิร์นเปิด เนี่ยให้ให้เขาเปิดก่อนแล้วกูก็
ทาโร่
แล้วกูก็เชียร์สอง
ทาโร่
แล้วก็โดนแดงเลย
แล้วก็ทาโร่
โทษเลยวะ
อะไรทะลุทะลุ
ทาโร่เปิดสี่
ขอ
เฮ้ย
อะไร
อะดู
จ่ายสามเกตทำได้เข้าส่ง
อะดู อัน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นยังไม่ไม่หมด
เอาไป
<laughs> ใจเย็นเย็น
เจอคนเย็นจังจัง
ขอนับแบบว่าหนึ่งนะ
ไปเดินเลยปะ
สามสี่ ห้าหก
ใจดีเย็นเย็นแล้วกัน
เจ็ดแปดโอเค
สักหน่อย
ไฟเตอร์สี่หมื่นขี้ห้ามเคาน์เตอร์
สี่หมื่นคิ
สามสามสาม
สี่หมื่นคี ตัวอะไรวะ power
ยิงกับไปเลี้ยว
หมื่นแปด
ครับ อืม ไฟนอลเลย ผ่านเลยครับ
มือ
ห้าใบ
เข้าเดิน
โอเค
ชัดดอ ไม่ชอบเลย
โอ้ย
เมน
อืม
จดได้หนึ่งคอครับ
อืม
ได้จดหนึ่ง
อืม
ทมโนชิน
อืม
เปิดสาม อันนี้ เอาเลยครับ
เอาเลยจ้า ล่างส่ง อะไรเปล่า
เอาเลยเอาเลย
ตัวสาม คุณเกตอะไรไหม
เอาเลยเอาเลย อะไรทีมีแต่เวทเหรอ
คำถามยอดฮิตอีกแก
มี
กูอยากได้จริงๆเลยแต่เวทเนี่ย
มีตัดเฟดอะ
เคาน์เตอร์ อืมดีไหม คิดกัน
คิวยี่สิบจัวสอง
เคาน์เตอร์
ครับ
จั่วห้ายิงแปด
ชาร์จ แล้วก็ power บวกแปดพันกับ double attack
โอเค
จั่วห้ายิงแปด
จุดห้ายิงแปดเลยวะ
โหด เมทัลอะ
ไล่เทพไฟฟ้า คืนทิน
เลื่อยไฟฟ้าคืน
เลือกเทค ชื่อต่างกัน อืม
เอ้ย
ตีละ
โอเค
อาโทล่า
ตีเท่าไหร่อ่ะ
แปดพัน แปดพัน
ตีกี่เว็บ
สอง
ไหว โซกะ
so good
มีไปปะมีไปเดียว อีกรอบหนึ่ง
เทคมันเอาดับมันอยู่บนสนาม
อืม มันบอกว่าเมื่อมันบอกว่าความสามารถความสามารถการ์ด
อ๋อเหรอ
อืม ในตีธรรมดา
อืม ไปไป
โอเค
ผมเคยใช้ท่านี้มาก่อน
ผ่าน turn
อย่าเพิ่ง
อ่าอ๋อโอเคโอเค
เคาน์เตอร์ คอทับ โอ้ย เอาเลยเอาเลย
มาจริงไอ้อุซุมากินาโตะเนี่ย
อูซึมากินารุโตะเฉย ผ่านละ
คิดก่อน
อืม แปะก็แปะ
ประกายแสงสีฟ้าแห่งโคโนฮะ
แปะอะไรอ่ะ
แปดร้อยไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แปะร้อยอ่ะแปะร้อยอ่ะเออแปะร้อยอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ทำไมทำเสียงรอด้วยครับ
เออแปะร้อยอ่ะ แปะร้อยอ่ะ
จะทำเสียงรอแล้วครับ
แปะร้อยอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นรอย
แปะ
เสียงเป็นรอยอ่ะ
แปะร้อยอ่ะ
มึงกี่ใบ
ถ้าเมื่อกี้ไม่นับก็แปดอ่ะตอนนี้เก้า
โอเครับเบอร์ไม่มีเฮ้ย เพลินเพลินเอาไงดีนะ
เขามีแต่เขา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 กำลังปั่นผมอยู่
เบิดรอยอ่ะ
แปะ แปะร้อยอ่ะ
รับเบอร์ครับ
เอ้ยเห็นไหมบอกแล้วเขามี
คิดอยู่
พี่พี่ไหนดีเท่าไร
แล้วเขาก็มาแล้ว
ไม่คุยเลยดิแปะแล้ว
กับลอสเวลของเขา
แปะหมดอ่ะ
อาแปะอาแปะ
เข้าเดิน
เชิญ
จักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรลอส
จั่ว
เขี้ยวมังกือ แล้วแล้วแปะแปะร้อยอ่ะ ชอบชอบ
เป็นไรอะ
เปิดรอยอ่ะ
ชอบ ชอบชอบ
ใช้อันจั่ว เข้าเมน
ชัดอันจัว
เข้าเมนทำไมอ่ะ
เชนทู
อยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่
ไอโกนเฟิร์ส
โอ้ย โอเคโอเค
บัดดี้
ขอทับได้จั่วหนึ่ง
เขาเป็นดูโอแฟกนะครับเนี่ย
อืม
ต่อไปของนี่เบอร์สาม
อืม
ไม่มีหรอก
ถ้าหยิบกูแอร์เลยนะ
หยิบคุชินะขึ้นมา
จะไม่มีได้ไงอะ
<laughs> คุชินะไหนวะ
มานาโต
<laughs> คุณคุณเว้ยเออกูว่ามันมาจากไหนวะคุชินะ
นี่ไง
กล้อง
อ๋อเออวะ
<laughs>
บัดดี้ขอ
คอยวะ
มันนั่งช่วยพวกอยู่อะ
อ๋อโอเคโอเค
กูเทคเฟ
แปดร้อยอ่ะ
ชอบชอบ
อืม
ติดใจ
เอานิ้วดับ
ครับ
ตัดปะ
ตัดดิ ตัดจริงอยู่ไงอะ ในกล้องเห็นดรอปร้อยปะ
จั่วสอง เนี่ย
ในกล้องเห็นดรอปร้อยไกลไปปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไหม
จั่วสอง
อืม มันลบมันละลานจังวะ <laughs> มันละลานกูจังวะ
คอทับมาขวา
เขาเขาได้เซฟพี่คนมันเนี่ย
เออ เออ มันละลานกูจังวะ
ใต้ เฮ้ยอันนี้มันเลือด
อะไรอะไรอะไร มันโคตรโคตรละลานกูอะ
อันอันนี้น่าเป็นควบคุมไหมครับ
เอออันนี้น่าไปควบคุมไหม
ทิ้งหนึ่ง
อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย ช่องคลอด ไม่มีใครเล่นเล่นเองก็ได้
ดูฝั่งเขาดิโอ้ย เหลือเต็มอ่ะ
ควบคุมไหม
เข้ามาซ้าย
นี่มาละของจริง
มาเหอะมาเหอะ
กดเทควบคุม
เข้ามาเข้ามา
นี่เขานี่เขาผมคือไปสามช่องครับเนี่ย
อันนี้ควบคุม ควบคุมกี่ช่องครับเนี่ย
ได้
กล้องกล้อง
ได้
ครั้งที่หกแน่
จะจิบนี่ทำอะไรไหม
โอ้ยสมรอยโอ้
ชาร์จฮิว
ชาคิจู
หยิบนี่ แล้วก็นับวก่อนเกินอยู่แล้วแหละ
นี่ นับโบนับโบก็มา
สี่
เฮ้ยแพ้ได้แต่ห้ามยอมแพ้
ห้า
ผมยอม
นี่ไง ได้จวดหนึ่ง
สมรอยโอ้
อุตส่าห์มาตั้งไกล
ละเอียดละเอียด
ข้อ
โอ้ย
เฮ้ย ใส่มาทำพื้อ
เอ้าอ๋ออย่าให้เห็นว่าแพ้นะ
เออเออตัวเก่งตัวเก่ง
อ่า
โอ้ย
ไงตัวเก่ง
เฮ้ย
ไม่มีเกรดอะเก็บวะ
ไม่มีเกม
อ่า
อ้าว
ไม่กี่รถยัง
ไม่ได้มองอะ
ยัง
ไม่ได้มองอ่ะเด็ก
ยังยังยังไม่ลดยังไม่ลดยังไม่ลด
มองอึ้งอึ้งกับมันอยู่
ได้
กำลังอึ้งอยู่
กำลังอึ้งว่าเกมจากไหนไม่ใช่ไม่ใช่
อันจะลดแล้ว
เชิญครับ
ไม่มีอ่ะ
เชิญครับเชิญครับ
สับกล่องเล่น
สับกองเฉย
นับก่อน
ผมขอสับได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนร้อยแล้วไม่ครบนี่ไม่ใช่แล้วนะ
เจ็ด นี่ไงเจ็ด
โอเค
เฮ้ยไม่เดี๋ยวนะโทรศัพท์ผมไป
โอเคหรือเปล่าโอเคหรือเปล่า
นี่มีเจ็ดละ
อ่า
ชาร์จสองฮิวสองจุดสอง
สองสองสอง
สองสองสอง
หนึ่ง สอง
ขี้โกงว่ะ
ๆแจ็คพอตแตก
ได้ขอละ นำการ์ดหนึ่งใบจากดรอปเข้าโซ่จ่ายสองเกต
โอ้ เก่งยังอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เก่งเกิน
แล้วกลัวไหม
หน้ากูเหมือนคนกลัว
เฮ้ย
อุ้ยตัวละกี่ทีเนี่ย ฮะ
โอ้ยไม่มีเกตอีกแล้วกูโอ้
ตัวละห้า
ตัวนี้มีดีใช้ไหมครับ
ดีแชร์วะ
นี่มีเกตอีกแล้วอะไรวะจนยังวะ ได้ก็ได้มา จั่วสองฮิวสาม
ก็ได้ก็ได้ใจดีจัง
ก็ได้ก็ได้เอ้ยไล่ไปแล้วปะยัง
ยังยัง
ยัง
อ๋อไล่ไปไดเมนชั่นดอไป
ยังยังยัง บวกอะไรไปอะเนี่ยนั่นมัน action
บวกเลือดไงบวกเลือดเลือดอยู่นี่
ไม่เมื่อกี้ action เขาบอก action เมื่อกี้
บอก action
เอ้ยเออ
เมื่อกี้เขาบอก
อ๋อเออว่ะ
เฮ้ย
action
มันเป็นเก่งเกินไปเปล่า
ถึงว่าไม่หมดสักที
ใช้ ใช้ใช้แล้วฟื้น action ด้วย
ไม่หมดสักทีเนาะ
โคตรเก่ง
เอาไงดีวะ
ใส่ทุก deck นะครับในทางนั้นอ่ะ
อุ้ยไม่ทันว่ะ
ทำอะไรบ้างจะจะเข้าแท็บเฟส
ทำอะไรไหมจะเข้า attack phase
เยียบ
ทำอะไรไหมอะ
ครับ
อย่าลืมเว้ยนะโต๊ะอยู่ข้างมึงอะ มึงต้องสู้นะเว้ย
มือล็อกกี่ใบโอ้โหเยอะแยะเลย
อย่าลืมใช้พลังเก้าหาง ใช้ออกมาซะบาริออนหมด
โชว์โชว์
อยากโดนแอร์อะ เกือบ
โอเค
เอ้าไม่มี
อืม
โอเค
มีอะไรอ่ะ
อะไรวะนึกว่าจะมีอะไร มันมีใบเดียวอ่ะ
มันใส่ได้ไปเดียวมันใส่ได้ไปเดียว
มันมีใบเดียวอ่ะเออ
มีเธออยู่ใน
ติดเลยนะ
แอตเฟส
ครับ
เคาน์เตอร์
กดเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ไปไหน โอเคก่อนเลย
อุ้ย
โจสอง
โอเค
สีสีเหลืองเนี่ยว่ะ
ชาร์จฮิว
แล้วก็เลือกเทคเป็นยูสอง
ยังไม่ได้จั่วนะ
defense บวกแปดพันอืม
โอเคผมจั่วสอง
ไม่ใช่สีเหลืองแต่ฟ้าเหลือง
อืม ไม่ใช่สีเหลืองสีฟ้าต่างหาก
แต่ แต่ฟ้าเหลือง
โอเคติดเลย
กี่คีย์ตัวไหนกี่คีย์บ้าง
เจ็ด แปด มันบวกสามอะบวกสามทั้งบอร์ด อันนี้บวกเดี๋ยวนะ
บวกสอง
รอยเปเตอร์อะบวก
ก็นี่ไงบวกอีกหนึ่ง
ใช่รอยเปเตอร์บวกสาม อันนี้บวกแค่หนึ่ง อืม
อะไรอ่ะ
เจ็บไหม
อืม
เจ็บดิ
ไม่ถึงตายหรอ
เกือบ
เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตาย
เอาบอร์ดไฟเตอร์
กลัวไม่ตายเหรอ่ะ
อุ้ย
โอเค
ความเสียหายห้าหน่วยมากกว่าการเป็นศูนย์ทั้ง turn ได้ทั้ง attack phase
เด็กชายมูน
แสดงจากระบบ
ครับ
อุ้ย
พี่ก้าไปเลย
โอ้ย มันจะเก่งบอลไปหรือเปล่า
ยืนเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
สิบหก
สิบหกที่
สิบหกล้าน
เชี่ยตี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตีไม่เข้านะครับทุกคน
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้พูดว่าเนี่ย
เนี่ยตีไม่เข้านะเนี่ย
รับมายาทไม่ผ่านนะ
มารยาทไม่ผ่านนะจ๊ะ
เขาบอกเซียนเปล่าแบบโหมดเซียนอะไรเงี้ย
โหมดเซียนเอามาอีกแล้วเว้ย เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้คุยนะ
เนี่ยมีคาคาชิด้วย
มีคาคาชิอีกอ๋อคาคาชิก็มาเว้ย ไอเนี่ย
ไอเนี่ย บวกทำไมวะ
แล้วลงมาทำไมล่ะ แล้วลงมาทำไมล่ะ
ไม่น่าลงเลย
รอบแรกไม่มีเกียรติแล้วลงมาอีกดื้ออะ
เอออยากเล่นจัดเลย
ดื้อจัดเลยอะ
เอิม อืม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 
เตรียมทิ้งมือเลยหนุ่ม เตรียมทิ้งมือเลย ไม่มีอะไรใช่ปะ
โอ้ย
อ่ารอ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 
ไม่มันคือท่าเล่นไง ท่าเล่นที่ลงดรอปไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคจะเข้าไปนั่น
ยิงสิบ
ไปนั่น
อืม
เออเอาเลยเอาเลย
มือ
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก
อันนี้คือทิ้งใช่ไหม
ไม่เจ็ดแปด
ไม่ไม่เก็บเก็บเก็บ
โอเคทีนี้นี่
ซื้ออีป่ะ ผ่านนะ
อืมอ่ะผ่านเลย
ซีดี
ไม่ไม่เริ่ม turn ไม่จบ turn อยู่ในช่องควบคุมยิงสาม
นึกว่าจะลืม
ไม่ใช่
อย่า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 พลาดพิง
มังกรยิ้มมุมปากนะครับเนี่ย
ไม่ใช่คนขี้ลืม
เชิญจั่ว
โอเค
น้องกล้องยิ้มมุมปากอะไรวะ รู้แล้ว
เมน
อืม
คิดก่อน
เคสอง เอาเลยอะ
คอใส่ไหนดีวะ
จะทำอะไร
คอดี คอทับเลย
เย่เชื่อ
หมดประโยชน์ละ
อิซานามุ
จุดหนึ่ง
ครับ ชาจั่ว
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยน่ารักอะ
กาแคส
กาแคท
น่ารักอะ
กดเลียวเปิดสาม
คอยคอยยืมไปดูที่บ้านสักคืนได้ไหม
อะไรไหม อะไรไหม
ได้นะ
เอาเลยเลย
<laughs>
โกเหลียวนี่เป็นไรโกโจวะ
เป็นญาติกัน เป็นญาติกับอีมาเดโม
อีมาเดโมนะเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาเส้น
เยอะอะไร
ไอที่มาอีกแล้ว
อีเนี่ยอีเนี่ย
ไอเนี่ยมาอีกแล้วนะไอเนี่ยมาอีกแล้วนะ
ไอเนี้ย
ไอเนี่ย
ไอเนี้ยเขาเส้นอ่ะ
เมื่อไหร่เกรดผมจะพอในชาติไหนเนี่ย
ชาติไม่ต้องการตัว
เห็น
เด็กนั่งน่ารักว่ะ
ตุยแน่เลย คอ จ่ายแล้วจ่ายอีก
ทำไมเราไม่มีเด็กน่ารักน่ารักอย่างนี้
เคาน์เตอร์ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
ชาร์จ แล้วก็ power บวก แปดพัน ได้ double attack ตัวนี้
โอเคมีเทมปะ
ไม่มี
ไม่มี
น่ารักจริง
มีแค่ double
อืม ต้อง
ว่า
ยืมสักคืนได้ไหม
เอาไปทำอะไร
เอาไปอยู่เอาไว้นั่งเล่นที่บ้าน
ได้เลย
กลับมามีคราบขาว
ฮะ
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 เราเล่นเราเล่น
โยเกิร์ตตกโยเกิร์ตหกใส่
ๆอืม
battle ยัง
เอออะไรครับเนี่ย
battle ยัง
โดนเฟก
ยัง
ไปเถอะไปเถอะ
โอเค
ทำอะไรปะ
ผมเอานี่ตีเอาไม่ใช่
ทำอะไรไหมทำอะไรไหม
ยัง
กลาง
ตีเท่าไหร่
แปดพัน
อันนู้นตีเท่าไหร่
เผา สิบสอง
สิบสองชิ้น
เช็คกดเทคคอยัง
ยัง ถามทุกอย่างเลยไหม
มีเทมปะไม่มี
ไม่มี
ไป
อยากตีมาเลยลุก
ขอทับข้างเกตครับ
ข้าง
อุ้ย
ก็โซ
ตีบอลตัวเองเนี่ยเหรอ
ข้าง
อืม ไป
ลุก อันนี้หมดแล้ว เคาน์เตอร์ทำอะไรไหม ไทยศูนย์ ไปที่คอ
อุ้ย
โกเทคอะไรไหม
โอเค
สองเกต
อุ้ย
เอ้ยสองจั่วก่อนแล้วก็เลิกเพกเป็นชาร์จหนึ่งเกตทุกใบบวกแปดพัน power
อุ้ย
อืม
จุจุจุเฉย
ดูชาดูชา อืม
ไอเนี่ย
ไอเนี่ยอีกแล้ว
มีอะไรกันทำอะไรบ้าง
ไอเทม จะทำลายหรอ
อืมก็เทค ขอ
อะไรวะ
เมื่อเข้าสนามด้วยเทคทำลายทำลายทำลายไหม
อืม สองใบนะ
ครับ
ทำร้ายเฮือสี่มาทา
โอเค
อืมรอบที่สาม
ไป
โอ้ยลดมือก่อน สแตนเทม
อุ้ย
ใช่ไหม
เอาเลย
สุขเป็นคนทรงเจ้านี่
ข้าง
ไป
เกินหนึ่งไหม
เวนตี้เดลูเลอร์
ไฟนอล
ครับ
ผ่าน ทิ้ง
เข้าเทิร์น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ระเบิดอ๋อระเบิดละจั่ว
ร้อยไปแล้วไอ้หนุ่ม ยังหนุ่มยังแน่นอย่าเพิ่งลืมดิ
<laughs>
อืม
อะไรนั่นครับ
พูดได้เหรอ
ใช่จั่ว
ครับ
เมน
ครับ
เข้าเมน
อยู่ไหนวะ อ๋อเออเออ
เก็บไว้ไหนนะ แอบเอาขึ้นมือไปเลย
แอบบอกเข้ากระเป๋า
ไปได้ก่อน
จุดหนึ่งคอ
ครับ
จุดหนึ่ง
ครับ
ครับ
เฮ้ยชอบว่ะคลิปคลิปนี้นานคลิปนี้นาน
แต่ว่าเป็นการแก้มือของคุณก้องครับ
เข้ามาขวา
ครับ
เฮ้ย ดีใช่
ดีแชร์ดีแชร์เฉย
ดี
ได้
หึเอาเลยเลยเลยไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
หึ
อืม
คิดก่อนไงแต่ไม่ทำไม่ทำคือให้ให้แล้วนะแต่ก็เขามาซื้อทีหลังก็งงเหมือนกัน
พูดมาสิว่า Final Turn
หึ Final Turn อะไร
พูดได้เหรอ
พูดได้หรอ
ครับ
แป๊บ แล้วที
โอเค
สามใบละ หนึ่งสองสาม
ครับ
อืม
อืมเดี๋ยวนะ
อุ้ยยังไม่ล่างส่งเลยนี่หว่า
ตัดไว้ได้ไหม ได้สิไม่มีเทคเมื่อคอ
ใช่เชนสอง
ใช่
ไม่ เชนสองตอนคอไงตอนประกาศคอ
มันไม่มีเทคเมื่อคอนะเออโอเค
ไม่ไม่ก็ประกาศคอไงคือเชนหนึ่ง
ได้ได้ได้
อืม
อืม
เออไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ย
ไอเนี้ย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 
ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ย อย่าทำอย่างนี้ได้ไหมจ้าที่รัก <laughs>
ใครที่รักคุณอ่ะ
อุ้ยเขินจัง อุ้ยชะงักเลยเหรอ
อืม
การจราจรติดขัด
ติดตรงนี้ดิ
ติดอยู่ตรงนี้
แต่จะเกินใจไหม
โอเคจะเข้าแอคเทเฟส
เอ่อจะเข้า Attack Phase
ครับ
จะแอคอย่างเดียวเลย
น่าส่ง
อิซานามิจัง
อืมทำอะไรไหม
น่ารัก
ทำต่อ
ฮานามิจัง
หืม
เดี๋ยวไม่เริ่มขอบอกเริ่มก่อนดิไม่เริ่ม
ขนมบอก
อ่ะ
แอคเฟส
อ่ะโอเคแจกใช่ไหมโอเค
จากทิปเปิล ครับ
จะเปิดเชนเอง คิดก่อนนะ
เปิดใจได้ไหม
เปิดใจก็ได้แต่เปิดเชนดีกว่า อะไรอะพูดอะไรอะพูดอะไรพูดอะไร
ฟอร์มเช้ง
พร้อมช่าง
วิงแมน
คิดแป๊บหนึ่งนะ
คีดคีดแห่งดีเท่าไร
คิดแต่ไม่ถึง
แอบคุ้มเล็กน้อย
เขามีแอบคุ้มเลยไหมต้องแอบด้วย
ไม่คุ้มเลยอะ ผมจะสู้ยังไงอะ
หลายๆปีนาโตอยู่ภาคอยู่
โอ้ยคุยนะช่วยด้วย
อันนี้
เคาน์เตอร์ขอ
ครับ
อันนี้ใครเนี่ยซากุระเนี่ย <laughs> ผมผมชมพูชมพูเนี่ย
จีกัน ถ้าใบนี้ ถ้าหากรักนี้
ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว
แล้วเขาจะรู้ว่าเราหรือเปล่า
จะตอบเองทำไมครับ มันจะตลกเกินไปแล้วนะ
เราตลอดไหม
โอ้ย
คิดกัน อืม คอกลาง
โอเค
เคาน์เตอร์ต่อ
ครับ
จั่วสอง
เลิกเป็น
ฮิวสอง defense บวกแปดพันทุกใบ
ทุกใบ
มา
ลิงก์กัง
chain หนึ่งขึ้นเทคจิ้มไปไหน
จิ้มสองใบนี้
damage ก็ไม่เข้านะ มันถือว่าหายไปนะ มันจะถือว่าตีวืดนะ ก็ต้องจิ้มอยู่ดีอะ
อืม ได้งั้นจิ้มไปเดี๋ยวจิ้มไปเทม
อย่างนี้มันบอกเรื่องไม่เกินสองเหรอ
ใช่
โอเค จิ้ม item
เดี๋ยวผมอยากรู้ไง
เทคแบบนี้ในหลุม
อืม
เจ็บหนึ่งเลือดกับตะกอง item อยู่ต่อนี่ตาย กี่
ถอดโซ่ด้วยนะ
ทอโซอะไร
ก็ถอดโซ่เหรอ มาถอดโซ่แล้วล่างดรอป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาก่อน งั้นไปนะ การถอดโซล่าลง drop อันนี้มันการแค่ออกสนาม เคลือบเลยอ่ะ
โอเค เทนเทสกี่คิววะ
ก็รับแล้วไงหกกิ
ไม่ใช่หกนะ
ไม่จะไม่ใช่หก
หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวลิงก์เหรอ
ใช่
เมื่อกี้หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
สแตนจากลุก
ลุก
พลังรีแชร์
ดีแชร์ทำงาน
ทำอะไรไหม
คิดแบบ
เบนชั่นดอลีลี
ได้
อืม
เออจัดที่มันมีแยกใบอยู่
ความเสียหายครั้งต่อไปกลายเป็นศูนย์
ครับ
การโจมตีครั้งต่อไป อืมตัดปะ
อะไรนะ
ลืมไปแล้วมี
โอเคมาเลย
ตัดเวทได้ตัดไปตัดใจเขาไม่ได้นะ
ทำอะไรไหม
ไม่ทำไม่ทำเอาเลยมาเลย
ลิง เดี๋ยวนะอยู่ก่อน ยืนเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหกกลาง
ยกเลิก
โอเค กลาง
กลาง ใช่ไหม
ใช่อันนี้เดี๋ยวทริปเปิลนะ
ตัดเฟส
อืมโอเค ได้
อ้าโอเค
โอเคจวนหนึ่ง
มาเลยมาเลย
นี่กัน
ตาย มาแล้วมีจริง ลุ้นอยู่ว่ามีจริงเปล่าถ้ามีก็ตายอ่ะ มือขนาดนั้นโอ้ย
โอ้ยรถเด็กเอาเด็กเอา
เกียรติไม่พอลอสเลยวะ
พี่เนาะพี่บอล
พูดออกมาสิว่า
พูดออกมาสิว่าไม่มีเกรด
เพราะนั้นเธอนี่มีมีมีเจ๊กเหลือเอาไปเดียวสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ
อะไรเนี่ยมานับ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 จบเกม
นี่นับวันนี้ดีกว่า
ก็หายก็หาย
เท่าไหร่นะ
ห้า
ห้าห้าเลยหกวะ
เฮ้ยรอบนี้ผมไม่เน่านะ ผมแค่แพ้เฉย
อ่ะ ยินดีด้วยนะทำทำเขาได้อีกครั้งแล้ว
ห้ารอบไม่ชนะทั้งรอบเลยเหรอวะ
อะไรข้างหลังนี่อะไรก็ตกใจ
โคตรเจ็บ
อ่ะยินดีนะครับ ก็สนใจสินค้าอะไรก็ซื้อที่ซื้อได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอ๋อฝากไว้ด้วย
อ่า
เดี๋ยวเดือนหน้านะครับ บี เอฟ โอ อาร์ พี ศูนย์ สอง
นั่นล่ะ
ผมรออยู่
ผมซื้อไปแล้ว
นั่นล่ะ
ผม pre-order อะ
ผมรอโจรอยู่
ผมพีไปแล้ว
ออกนะครับ เดี๋ยววันออกเดี๋ยวเราบริษัทประกาศอีกที ตอนนี้ pre-order กันได้นะครับ ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามาดู
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ